เปิดตำนานใหม่รวบรวมกองทัพจากการสุ่มเกลือเพื่อปกป้องหมู่บ้านของเรา ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่การรวบรวมกองทัพธรรมดาเพราะว่าแต่ละตัวนั้นมีความสามารถพิเศษ ถึงตัวจะเหมือนกันแต่ความสามารถไม่เหมือนกันถ้าพูดนั้นก็อาจจะงงเพราะว่าดูคลิปกันเลยดีกว่า24ชั่วโมง anime defender นั้นจะเป็นยังไง ไปดู ก่อนจะเริ่มคลิปเปิดไฟห้องให้สว่างและใส่แว่น opthus เพื่อป้องกันแสงสีฟ้าเพราะแว่น opthus เขามีเลนส์เลน X Ember นวัตกรรมการกรองแสงชั้นยอดที่คุณจะหาเพียบไม่ได้ ผมพูดอะไรเนี่ย เอาวันนั่นแหละครับของเขาดีจริงป้องกันแสงสีฟ้าได้ชั้นเยี่ยมเลยอ่ะในราคาที่คุ้มค่าใส่code MIUMA รับส่วนลดไปเลย100 บาทลิงก์ใต้หลังคลิปครับเพื่อคลิปมาก็เริ่มต้นในหน้าโปรเกมสวยๆพอไปดูเกมพานิดหน่อยที่บอกตามตรงเราเข้ามาไม่รู้หรอกว่าอะไรคืออะไรอ่ะแล้วมาเข้าเกมมาเกมไปนี่ก็ใจดีให้เราสุ่มฟรีครั้งหนึ่งก็แม้แต่ผมก็ยังไงล่ะครับเขาให้มาก็เราไปรวบรวมเศษดาวประกอบให้เป็นดาวหนึ่งดวงแล้วก็ป้างออกมาเป็นก้อนขี้ก้อนหนึ่งมีบางคนกำลังดูตอนกินข้าวอยู่โทษทีครับจะว่าไปนี่ก็ตัว epic เลยนะโว้ และจังหวะนั้นผมก็คิดในใจผมคงเป็นคนโชคดี แต่ก็มีความคิดหนึ่งโผล่ขึ้นมาว่ามันคงแจกทุกคนนั่นแหละดูท่าดูทางแล้วเหมือนจะใช่โว้อันนี้เข้ามาอย่างแรกที่มันตะการตาตะการใจคือ map เวนี่สวยโคตรเลยแล้วก็ด้วยความสดอ๋ออันนี้กระเป๋า อันนี้จะเป็นรางวัลคนดีนู่นนี่นั่น ซึ่งมาเล่นเกมแนวกันฐานนี่จะพลาดได้ไงที่จะมาซุ่มตัวละครเข้าทีมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวในตู้ตอนนี้มันเก่งจริงแค่ไหน ซึ่งตัวดอม mythic ก็จะเป็นปู่กามังถึงหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนกันเถอะก็ช่างมันยังไงผมก็คงได้ตัวกากๆแล้วก็นั่นไงรวมเศษดาวประกอบออกมาเปิดผากเป็นไอ้หนูนัตสึตัวกากๆมาทั้งคู่เลยครับเพชรที่ได้จากภารกิจนี่หน่อยถึงจะไม่รู้ว่าได้จากภารกิจอะไรอะนะคือเนื่องจากความซนตามเคยซึ่งดูแล้วอันนี้ดูเหมือนจะเป็นอนุสรณ์ในการรวบรวมตัวละครที่เราได้หรืออะไรสักอย่างใช่ระดับช่องเราต้องมีครบทุกตัวแน่นอนถ้าทำได้นะครับในอนาคตด้วยมาเริ่มงานเราของเรากันดีกว่าใช่เกมป้องกันฐานเราก็ต้องมาทำภารกิจป้องกันฐานใช่ไหมซึ่งอย่างแรกเลยที่เขามาเล่นด่านนั่นบอกตาตรงว่ามันสวยโคตรเลยธรรมบรรยากาศแสงเงาอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นที่ทำให้ชวนเข้าถึง signature layer custom และเรื่องปฐมบทภารกิจการปกป้องหมู่บ้านแห่งสายลมก็ได้เริ่มขึ้นผมเริ่มต้นสไตล์มือใหม่ด้วยการวางอีนูนัตสึนี่ก่อนเลยซึ่ง skill ของน้องเขาเป็นการต่อยหมัดเพื่อออกไป และบอกตามตรงว่าเอฟเฟกต์ของเกมนี่แม่งสวยโคตรเลย ไม่แน่ครับเนี่ยจะกลายเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเราก็ได้ใช่ถ้าพวกคุณสนับสนุนกันนะแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นยังไงผมก็ทำอยู่แล้วนั่นแหละไม่ต้องคิดมากหรอกนะท่านไม่นะผมก็เอาสาวน้อยจากบ้านคนท่านี่มาลงเป็นตัวต่อไป ซึ่งพลังของน้องเขาน่ะคือการต่อยหมัดพลังช้างต่อยทีแม่งพื้นพังเลย และต่อมาก็ถึงเวลาออกโรงของพระเอกของเราผมจะขอเรียกเขาว่าน้องมืดกันละกันครับ จะได้เรียกง่ายๆเนอะ skill ของน้องมืดนั้นเป็นการเหมือนยิงลูกบอลสัตว์หางหรืออะไรสักอย่างเป็นวง AOE ซึ่งไม่พอแค่นั้น damage มันยังแรงโคตรว้าวตัวเริ่มต้นเกมเวนนี่ก็โหดไม่ใช่น้อยเลยนะใช่ครับก็ดีกว่าตัวที่ผมไปสุ่มมาได้อะที่แม่บอกตามตรงว่าถ้าจะทำหอยอะไรไม่ได้เลย แต่ละเว้ยพาไปเอาเวลให้น้องมืดนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้องครับเป็น skill เป็นรูปแบบใหม่เขาเรียกเป็นการคำรา มก็ส่งเข้าไปสัตว์หาดีอะส่วนเฮียนะซืนนี่เฮียแกก็พ่นลมปากพลังเพลิงครับตามเข้ามาติดๆด้วย skill สุดท้ายของเจ๊หนูซากุระจากหมู่บ้านคนนะฮะใช่น่าจะเจ๊เข้าไปสายแบบหัวรุนแรงอะนะเพราะฉะนั้นเจ๊เข้าครั้งนี้ก็ทุบพื้นแม่มเลยลงไปเอายาวกระตอกครับครั้งนี้เอาลองมือเพิ่มมาอีกตัวใช่ครับอย่างนี้แหละพาแต่ละ wave ไปได้แบบง่ายๆจนกระทั่งมาถึง wave บอสก็เจอสาวสุดแกร่งนี่ที่ไม่ว่าจะผ่าดงลุยไฟเสียคำรามนู่นนี่นะเจ๊แกก็เลยแบบฉลุยแต่ก็ได้ไม่นานแล้วก็เรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นนิดหน่อยกลับมาที่หน้าล็อบบี้หลักตามเคยไอผมด้วยความรอบคิดว่าลงด่านดึงจะมีรางวัลอะไรให้เราแลกอีกน้อยแต่ปรากฏดูไปก็ไม่มีนี่ลงผ่านด่านแรกเลยนะไม่มีให้พงให้เพชรอะไรอย่างงี้บ้างเลยเหรออ๋อไม่เป็นไรกลับมาสู่ช่วงเด็กซนกันต่อส่วนตรงนี้จะเป็นการอัปเกรดวัตถุดิบตัวละครของเราหรืออะไรสักอย่างส่วนนี้จะเป็นสุ่มเหมือนพลังอะไรเทือกนี้เหรอแบบพลังด้านไหนเก่งด้านไหนดีไม่ดีหรืออะไรเงี้ยอันนี้เราจะเป็น buff เสริมเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอามาอยากรู้มากกว่านี้ไปลองดูช่องรีวิวเองก่อนแล้วกันแล้วก็กลับมาปกป้องหมู่บ้านแห่งสายลมของเรากันต่อตอนนี้ผมเริ่มต้นในการเอาอินุซากุระลงก่อนเพราะเนื่องจากว่าน้องเขามือยาวดีแล้วก็ตามด้วยตัวนู่นนี่นั่นเท่าที่จะมีครับหลักๆก็คือลงพวกตัวนั่นแหละซึ่งถึงจะเอาจริงตัวนั้นก็ตัวเรียนหลังก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แล้วก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดายครับเพื่อใครสงสัยว่าน้องไก่ที่ได้มาทำอะไรได้มันก็สามารถเอามาอัปเกรดให้ได้ครับผมจะไม่ใช้รีรอรีบจัดอัปเกรดให้ไอ้มืดนี่ทันทีเฮ้ยอันนี้คือเอฟเฟกต์ในเกมเลยเขาแต่งตัวเนี่ยทำไมหน้าตาเหมือนไอ้มืดผมเลยอะเอาว่าช่างแม่มก็แล้วกันไปลงดักกันต่อครับและภารกิจการปกป้องหมู่บ้านของเรามันก็จะคล้ายๆเดิมมันแน่นอนครับว่าเกมป้องกันบ้านมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้เนี่ยแหละแล้วก็จบด่านนี้ไปได้อย่างง่ายดายแล้วไงพาที่จะแวะรับของแจกมาด้วยถ้าเล่นไปเล่นมาด่านมันก็เริ่มยากขึ้นแล้วบอสมันก็เริ่มหลุดไปไกลแต่ถึงจะอะไรก็โดนไฟเผาตายอยู่ดีมาดูตู้สุ่มนิดหน่อยเอ้าตัวเดินนี่หว่าแม่ขโมยมันก็มีเพชรเยอะเลยครับเพชรที่มีนี่พอจะสุ่มการันตีด้วยซ้ำไปเริ่มการปกป้องหมู่บ้านของเรากันต่อว้ายพวกมาจากไหนกันน่ะนี่มันผีเหรอดูไม่มาแต่ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือตัวอะไรกันแน่อันนี้ก็คูหรือยามช้ากว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ้าวเฮียคนนี้ใช่แชงคูหรือเปล่าวะบอกตามตรงว่าไอ้เกมวันนี้รอดัดแปลงหน้าตาสักกูดูไม่รู้เรื่องเลยป้อนอาหารให้ไอ้มือนิดหน่อยถ้าด้วยความซนตามเคยผมเดินมาดูห้องตรงนี้ซึ่งมันคือห้องอะไร ซึ่งดูแล้วดูจะเป็นห้องที่จะพาเราลงด่านซึ่งจะมีของรางวัลตามจำแนกด่านนะเหมือนแบบถ้ารางวัลเยอะมันก็จะยากอะไรงี้มั้งถ้าผมเข้าใจผิดนะแต่มันจะเป็นวัตถุดิบในการคราฟอุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้วยครับถึงตอนนี้ผมจะยังไม่เข้าใจก็เถอะว่ามันทำอะไรได้บ้างไอ้ว่าช่างแม่งก่อนแล้วกันแล้วก็มาลงด่านของเรากันต่อดีกว่าว้ายแม่งแปลงร่างเป็นรถได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบเกมนี้คือบอสมันไม่ใช่แค่เดินโง่ๆให้เราตีตายแล้วถึกไปวันๆเพราะว่าไอ้บอสเกเวนนี่มันมีความสามารถด้วยนะคุณเอ้ยแต่ถึงจากการนั้นตอนนี้เราก็จบ story แรกได้แล้วครับใช่ต่อไปเราไปที่เมืองม็อบซิตี้ถ้าเขาอือก่อนได้ก็จะย้ายให้เมืองใหม่เราก็ต้องอัปเกรดกองทัพกันก่อนซึ่งตัวที่มีตู้ตอนนี้ก็ บอกตามตรงถึงผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเก่งหรือไม่เก่งแต่ผมไม่ค่อยชอบหน้าตาเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่ความเกลียดส่วนตัวล้วนๆครับบวกกับเพชรที่มีตอนนี้ยังไงก็สุ่มไม่ได้การันตีอะไรแน่นอนผมจึงลองไปห้อง AFK ดูซิมันจะได้เยอะหรือเปล่าเอาวันลอง AFK กันดูก่อนครับถ้าได้เยอะนี่แหละครั้งรวยแต่ฟันนั้นดับไปครับพอผมรอครั้งหนึ่งแม่งคือแต่เพชรเดียวเองพอเลยพอเลยถ้าถึงจะพูดอย่างนั้นผมว่าเราก็ต้องใช้ทางลัดของเรากันแล้วล่ะใช่ครับ MIUMA SHOP แม่พูดชื่อร้านแล้วมันก็คุ้นๆใช่ครับร้านของผมเองที่ตอนนี้เรามีขายไก่เพชรด้วยนะใช่คุณดูราคานี่ดิถูกโคตรเลยนอกจากนั้นเพื่อใครขี้เกียจเล่นครับก็มีตัวละครต่างๆนู่นนี่นั่นที่พร้อมขายไปเสิร์ฟคุณเสมอใช่เริ่มตั้งแต่ราคา1 บาทถึงราคาหลักร้อยก็มีถึงจริงๆส่วนใหญ่ราคาจะไม่เกิน100อันห้าก็แม่คนกันเองอาจจะขายอะไรแพงมากมายแต่จะบอกว่าร้านผมขายไก่เพชรแต่ยังไงผมก็คงต้องเติมระบบแบบปกติไปก่อนใช่ผมเติม Robux ไปก่อนครับก็ไม่ว่าไม่ถึงอะให้ทำไงอะเอาว่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะลองเติมไก่เพชรให้ดูกันแล้วกันครับตัดมาให้เรื่องของเรากันต่อสู้ตอนนี้ก็ได้เพชรมาเรียบร้อยที่จึงจะบอกให้ผมพอสุ่มการันตีตัว legendary ได้ยูแต่ตัว mythic นั้นก็คงไม่ไหวครับแต่ตัวตู้ตอนนี้ก็ยังไม่โดนใจผมสักเท่าไหร่อะนะผมด้วยความสดตามเคยเห็นว่าเล่นจบเนื้อเรื่องแรกแล้วมันมีโหมด infinity ให้มาไอเราที่ก็อยากรู้ว่ามันคือโหมดอะไรยังไงจึงขอลองไปเล่นดูสักหน่อยสรุปคร่าวๆครับมันคือเหมือนโหมดเนื้อเรื่องปกติเนี่ยแหละแต่ความยากในการเริ่มต้นมันจะเป็นแบบยากแบบยากเลยอะซึ่งแน่นอน Infinity แปลว่าไม่จำกัดเพราะฉะนั้น wave ที่มีมามันก็จะไม่จำกัดก็จะเล่นยาวๆไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะล้มหายตายจากไปเองแต่สิ่งที่เราตอบแทนมันนะเมื่อเราชนะหนึ่ง wave มันก็จะได้เพชรเด้งขึ้นมาโอ้ซึ่งอันนี้ครับของโคตรดีเห็นช่องทางในการฟาร์มแล้วล่ะแต่เนื่องจากความสามารถบวกกับตัวละครที่ยังไม่เก่งอะไรมากมายนักทำให้จบไปเพียงแค่17 wave คือบอกตามตรงกับเพชรที่ได้มานั้นก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่รับซ้ำมาอีก200ครับป้อนอาหารให้มืดนิดๆหน่อยม็อบซิตี้ซึ่งการต่อสู้รอบนี้ของเรานะไม่รู้สู้กับตัวอะไรอะไรแต่ดูเพลินๆแล้วเหมือนบล็อกโคลี่เลยแต่อย่างไรก็ตามครับทีมของเราก็สามารถผ่านไปได้แบบฉลุยอยู่ดีบอกเลยครับว่าเฮียมืดที่เราได้มานี่โคตรดีของโคตรดีเลยแต่บอสด้านหลังๆนี่บอกว่าตัวก็แม่เริ่มถึกแบบถึกแล้วครับก็ใช้เวลาตีนานอยู่กว่าเฮียแกจะลงไปนอนกองกับพื้นอ่ะไปลองต่อด่าน2ครับยาวๆไปเลยครับข้ามไปวันหนึ่งที่เกมนี่แม่อัปเดตพอดีตอนที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เพิ่มกล่องสุ่ม limited มาใหม่ที่ดูเพลินๆแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากกล่องธรรมดาสักเท่าไหร่โอ้เฮียนี่เป็นจินเบ้เหรออันนี้ก็ดูเหมือนอยู่ถึงจะพูดกันนะไม่ว่าจะกล่องไหนกล่องไหนก็ยังมีตัวน่าสนใจอยู่ดีนอกจากสาวชาวร็อกนี่มาจากเรื่องอะไรวะอันนี้น่าจะซาสึเกะครับส่วนเฮียคนนี้ผมไม่รู้จริงๆแฮะแต่เนื่องจากว่าตัวน่าสนใจยังไงมีจึงขอไปรออยู่ในห้อง AFK ดีกว่า AFK ไปเลยจะคิดว่าตู้จะเปลี่ยนแล้วก็เลยหอบข้าวหอบของกลับบ้านเปิดตู้สูงมาก็ต้องตกใจไม่บอกไม่รู้เลยดูว่าเป็นตู้วันพีซแม่มรอตัววันพีซมาเต็มเล ยในตู้ limited นี่ก็ดักเข้ามาใหญ่ครับแม่วันพีทั้งแถบเลยผมนี่เกิดความลังเลว่าสุ่มตู้ไหนดีตู้หนึ่งก็สนใจอีกตู้หนึ่งก็ดูจะเป็นตัว limited ซึ่งในจังหวะนั้นมันก็ทำให้ผมกระวนกระวายใจอยู่นานเพราะว่าเลือกไม่ได้สักทีซึ่งต้องใช้วิธี basic คือการเปิด YouTube ดูสิว่าตัวไหนเป็นตัวดีไม่ดีแล้วผมก็เห็นว่าปูกล้ามมันอยู่ใน tier S เลยแถมไอ้หนูน้ำแข็งโอคีนี่ก็ต้องเป็นตัว support ที่ควรมีด้วยครับถึงจะพลาดได้ยังไงตัวดับบนสองตัวอยู่ตู้เดียวกันถึงดวงเราจะไปถึงปูกล้ามแต่อย่างน้อยมันก็น่าจะได้เอาโอคีนั่นแหละผมที่เห็นดังนั้นแล้วจะไม่ช้าๆรีรอรีบกดสุ่มไปทันทีและเศษดาวรวมร่างกันประกอบเป็นดาวหนึ่งดวงเด้งออกมาเป็นเกลือทำไมบากีมันแดงเยอะจังฟ้าได้สติมาครับแล้วก็ซูมต่อไปเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้ตัวเกลือนั่นแหละคือจะมีตัว epic ปนเปื้อมาบ้างแต่มันก็เป็นตัวซ้ำๆนี่มันระดับดีดาลีจะมาก่อนการันตีเลยหรือไงแล้วก็ถึงคราวนี้เศษดาวรวมรวมกันเป็นดาวทองซึ่งก็ชัดเลยได้มาแล้วไอ้หนูคู่สันเพื่อเราคงจะสุ่มภูก้าต่อไหมบอกตามตัวก็คงไม่ครับเพราะเพชรที่มีในตอนนี้นั่นยังไงก็ไม่พอแน่ๆปริยาที่ชอบของเกมนี่คือมีการระบบการกดใช้ตัวที่ดีที่สุดตอนนี้มีไอ้มืดนี่ไอ้หนูคู่ซันแล้วก็ซันจีตัวหนึ่งส่วนอีกตัว บากี้เหรอถามจริงนี่คือดีที่สุดของผมแล้วเหรอบ้านะเป็นไปไม่ได้ซึ่งแต่ตัวครับมันก็จะมีความสามารถต่างกันแบบบางตัวตีดีบางตัว cooldown เร็วบางตัวระยะดีอะไรเงี้ยมันก็จะสุ่มมาเพราะว่าแต่ละตัวมันก็จะไม่ซ้ำกันไม่ระดับ C ระดับ B ระดับ D ระดับ S อะไรก็ว่ากันไปใช่อย่างนี้แหละครับถึงจะเรียกว่าท้าทายปะดำเนินเรื่องกันต่อแน่นอนตอนนี้ช่องเราขอเอาคาวดอมซันจินี่มาลองดูสักหน่อยซึ่ง skill ของเฮียแกนนั่นก็ตามในเรื่องเลยครับเน้นใช้ขาในการเตะต่อมาก็พลเลยเอกคุซันของเรา skill ของเฮียแกนั่นเป็นการใช้หอกน้ำแข็งสร้างขึ้นมาแล้วก็ปาพุ่งไปใส่ศัตรูซึ่งใช่ครับถึงจากนั้นเฮียแกก็ไม่สามารถเคลียร์แต่ละเวทผ่านไปได้ถึงต้องวางพี่มือนี่เสริมด้วยซึ่งเฮียแกก็ดีนั่นแหละแต่ข้อเสียเลยคือเฮียแกราคาอัพแพงโคตรที่ว่าอัพไปตั้งนานกว่าจะเปลี่ยน skill ใหม่ได้นะ skill นี้นั่นเป็นการสร้างธารน้ำแข็งยาวๆออกไปซึ่งผมก็เพิ่งสังเกตว่าเอ้ยเฮียแกก็เหมือนจะ slow ศัตรูนิดนึงด้วยนี่หว่าแบบทำไมมันอยู่ชะงักนี่เหรอแบบเอาแล้วแข็งไม่ใช่แข็งอะไรเงี้ยได้ครับข้อเสียของเฮียแกเลยคือราคาอัพแพงโคตรบวกกับ cooldown แล้วก็ damage ที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันสักเท่าไหร่แต่ที่อย่างงั้นผมก็ทนอัพมาจนถึงขั้นสุดท้ายซึ่งการของเฮียแกนั้นเป็นการใช้ AOE วงกว้างคือการใช้ IS damage มันก็แรงนะแต่เฮียแก cooldown นานเกินกลัวใช้ท่าแต่ทีบอสเกือบหลุดนะพูดจริงส่วนน้องบากี้นี่ก็ หมุนไปหมุนมาไปวันๆครับดูเหมือนจะไม่ค่อยทำอะไรทั้งนั้นแหละแบบน้องข้อมูลเฉยๆจริงๆอ่ะแต่ตานี่ผมไม่รู้ทำไมปกติเอาเล่นธรรมดามันก็ผ่านไปได้อย่างง่ายๆแต่พอมีเฮียคุซันมาเรากลับไม่ผ่านง่ายๆเฉยคือบอสมันหลุดไปได้ไงฟ้าใช่ครับหลุดแบบหลุดเลยอ่ะอาจจะพอเฮียแก teleport ได้ด้วยดูดิทีนี้ก็ย้ายเฉยใช่ผมจะต้องพยายามไล่วางตัวตามไปผมคิดถูกคิดผิดเนี่ยเอาเฮียคุซันมาเนี่ยเฮียแกราคาอัพอย่างแพงเลยแค่นั้นไม่ได้มาก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ด้วยแฮะถึงจะบอลแต่ก็ค่อยๆวางๆตามบอสไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดก็ผ่านได้แล้ว คือไม่ผ่านเวนเอ้ยไอ้หนูคูซันนี่มุตายืนแอคไม่ยอมตีสักทีเนี่ยบอกตามตรงไม่รู้คิดถูกคิดผิดที่สุ่มเฮียแกมาครับแต่เขาบอกว่าเฮียแกไป support แล้วคงจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้าแหละมั้งแล้วผมจะเอาลูกเต๋าสุ่มพลังนี่มาจากไหนฟะเฮ้ยไม่คิดตันในการสุ่มนิสัยนี่ใช่แล้วตัวที่ดูคุ้มค่าจากการสุ่มนิสัยสุดก็จะเป็นเฮียมึนเนี่ยแหละผมจะจัดไปไม่ใช่ชาลีรออะไรอ่ะผมก็เลื่อนเลื่อนดูไปก็ถึงก็ต้องตกใจเพราะว่าว้าว 2.5% เลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้แล้วความสามารถคือบวก damage มา 25% โอ้โหผมเพิ่งสังเกตครับว่าผมได้นิสัยนี่นั่นเอฟเฟกต์ที่ไอ้มืดมันก็จะเปลี่ยนด้วยตามันก็จะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ตาที่เราซูมได้เลยโว้ค้างเขิดดีโอ้เกมนี้ก็เก็บรายละเอียดดีไม่ใช่น้อยนะพูดจริงผมก็ไม่ใช่นักรีวิวอะไรอะนะถ้าอยากมาลองก็มาลองเองกันในเกมเด้อโอ้โหซึ่งบวกระยะ 25% มันก็บวกจริงเพราะมันใจโคตรให้เอฟเฟกต์ปิงๆที่ตานี่กระเทโคตรเลยของโคตรดีซึ่งไอ้ตานี้เขาคงจะเลิกหวังไอ้รูคุซันนั่นแล้วล่ะเพราะเฮียแกราคาแพงแถมไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าพี่มืดน่าจะมีประโยชน์มากกว่าโอ้โหดูนี่สิครับระยะที่บังจากบ๊อบ 25% เนี่ยสิมันกว้างโคตรคลาวที่ตายเกือบทั้งเส้นนะพูดจริงของโคตรดีและหลังจากที่เรากลับมาพึ่งพาเฮียมืดตามเดิมนั้นเราก็สามารถจัดการบ๊อบไปได้อย่างง่ายได้ลงต่อไปครั้งนี้ก็เจอบ๊อบความสามารถแปลกๆคือเฮียแกมันจะมีเกาะสองชั้นอะไรเทือกนั้นน่ะโอ้ใช่แม่มถึกโคตรเลยผมต้องจัดการเฮียแกสองรอบอะไรประมาณนั้นเลยครับเธอคิดเราว่าจะหลุดพ้นจากระยะการโจมตีของเฮียมืดของผมได้เวลาของรางวัลนิดหน่อยเฮ้ยแล้วเขาเอาลูกเต๋าเวนนี่มาจากไหนเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เราได้มากระสุ่มดูสักหน่อยซึ่งเราสุ่มไปแล้วนั่นบอกตามตรงดูมือฮัน ถ้าดูเผลอๆดูมันจะแย่ลงซะด้วยครับใช่แม่งไม่ได้ดีขึ้นเลยมีแต่ระยะในแบบที่ดีขึ้นตัวอื่นดูมันจะแย่ลงหมดถามจริงระยะอีกแกนี่ใช่ผมตีไกลไปขนาดไหนฟะนั่นน่ะใช่ครับและนี่คือระยะหลังจากที่ถูก buff ไม่พอแถมยังอัปเกรดให้ระยะมันตีดีขึ้นอีกอันนี้ยังอำไม่ตันนะแม่มก็ลอกไกลขนาดนี้แล้วอ่ะและตอนนี้งานช้างก็มาอีกแล้วครับเนื่องจากบอลในตอนนี้แม่งเดินไปแถมยังมีโล่อีกซึ่งตอนพอมาตีไกลแค่ไหนแต่ถ้าบอสเข้าติดโล่แล้วก็ตีไม่เข้าใช่แต่เป็นเพียงแค่บอสจะเอาอะไรมาชนะคนอย่างผมแล้วก็เรียบร้อยครับกระทั่งและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน24ชั่วโมงใน Anime Defender EP นี้ซึ่งแฟนของเขาจะมี EP 2ไหมถ้ากดไลค์มาถึง200ไลค์ก็อาจจะมีก็ได้นะเจอกันวันพรุ่งนี้ครับบาย